แล้วก็ถ้าชื่อปุ๊บเราก็ออกฮะ <laughs> เทียนหยางเทียนจะทำไร เฮ้ยเจอเบื่อปั๊บปั๊บมาน่ามูลาดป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 าด พระเจ้าปั๊บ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  ในโลกที่มีแต่ปีศาจมันก็ต้องมีนักล่าปีศาจซึ่งการที่จะมีนักล่าปีศาจมันก็ต้องมีอาจารย์ของนักล่าปีศาจและด้วยที่ความมีแต่ปีศาจเกมก็เลยต้องกำเนิดนักล่าปีศาจซึ่งนามของเขาก็ชื่อว่าปีศาจเดี๋ยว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 ริกริกเตอร์ริกเตอร์
ขั้นเทพเว็บคู่ใจสายเติมเกมรวมมิตรทุกเกมที่คุณกำลังเล่นในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Speed Drifter รวมถึงบริการขายไอเทมโค้ดเกมต่างๆ สามารถแวะเข้าไปชมได้ในเว็บขั้นเทพ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช by admin เต้ยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะจ๊ะ หลุดมาอีกแล้วหลุดมาก็ต้องเล่นและวันนี้เราก็อยู่กับรายการล่าปีศาจประจำวันรายการที่จะนำพาคุณไปสู่ความสนุกความหรรษาและความฮาโดยถ้าคุณได้ดูจนจบแล้วนั้นคุณจะร้องว่าบ้าอะไรวะเนี่ย Let's go do this ออกเกือบมาก่อนนะครับผมอ่าพลังชีวิตน้อยที่สุดแล้วก็พุ่งหนึ่งทีเพื่อให้ครูดาวมันมาบรรจบในการวิ่งเข้าป่าตอนแรกนะครับผมได้พอดีนะฮะ นี่ครูดาวมันจะมาบรรจบพอนี้พอดีนี่ เรียกว่าเป็นสเต็ปพื้นฐานในการเล่น Riktor แบบกวนตรีนนะครับผม <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ อยู่กับผมในจัสคนเดิมปึ๊บรายการ Just for Game เด้อ วันนี้เราจะมาเล่น Riktor อีกแล้วนะครับผมแอบหุย น้องคาเฟ่ คาเฟ่กาแฟนี่ เฮ้ยปาป่าเฮ้ยจ่าเฮ้ยโปโหโอ้โหพลังเสียบที่เรียกได้ว่าปั่นป่วนซะเหลือเกินป่วนปั่นปั่นประสาท คุณพี่เทรน นะ คุณพี่เทรน คุณพี่เทรนครับอุ้ย อุ้ย ยังไง แล้วป้อมไม่ยิงอ่ะป้อมไม่ยิงอ่ะ <laughs> คุณพี่เทรนเขาจะมา last shot อุ้ยแล้วเขา last ได้ด้วย แบบนี้มันต้องถอนแบบนี้มันต้องถอน ปัดไปจักดอกหนึ่ง พอไงนี่แหม่ มาสร้างอุ้ย อุ้ย มาสร้างหาลาดนกกันเราเลี้ยวไปไหนวะท่านผู้ชมเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ อู้ไปนู่นแล้วระวังตัวมากๆระวังตัวจัดๆระวังตัวจัดๆอุ้ยดิฟดิฟดิฟว่าดิฟดิฟดิฟ <laughs> มาวันนี้จะกวนตีนให้สุดนะฮะอุ้ย คุณป่ามาโอ้ไม่นะสู้ไม่ได้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไปเล่นไป อย่าพึ่งอย่าพึ่งสู้มันไม่ได้ นี่มูลาด first blood ไปแล้ว เขายังมี ulti อยู่ มันยังมี ulti อยู่ เทนอยู่ตรงนี้ฮะ เล่นไงดีเนี่ย เล่นไงดี กดดันเทนหรือจะว่าจะจะช่วยหรือจะไปเอาป่า กลับบ้านก่อนก็ดีเนาะ โอเค จึงสี่มันโตเฮ้ย โอ้ยมันก็มาตีมังกรให้มังกรเดินมาหาเราอีก วิมันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงเหือ เหือ เสียบไม่เข้าเลยฮะท่านผู้ชมครับ เสียบไม่เข้าเลยครับ ได้แต่ทำการป้องกันไวโอเลตไปวันๆนี่จิตวิทยาวิ่งเข้าป่าแล้วเขาจะหนีเราทันทีฮะ อุ้ยมีเยอะมีเยอะ กดล่างว่างั้นกดล่างว่างั้นกดล่างไม่ทันเฉย โอ้โหเขาได้นกไปสองตัวอุ้ย มายังไงรถด่วนขบวนสุดท้ายเฮ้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 ย ไม่ดีไม่ดีโอ้โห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  โห จัดหน่อยซาต้าเออ ตายเขาเรียกว่าการหิวมาก <laughs> อย่าหิวมือนะอย่าหิว นี่มูลาดมาแล้วตายเบิร์ดปับปับปับการที่เราจะเป็น support ที่ดีนั้นเราต้อง รอให้เพื่อนของเรามาเอา creep ด้วยนะครับซึ่ง เออเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยครับ ตอนนี้ซาต้ากำลังวิ่งมาแบบรวดเร็วแล้วก็เอาไปฮะอุ้ย หล่อเลี้ยวบังอาจเกินไปแล้วบังอาจเกินไปแล้วครับ Thane กับซอยอย่างบ่ได้ซอเนี่ย Thane ช่วยอะไรไม่ได้หรอกครับ Thane เขากวนเราอ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะกวนตีน Thane คืนนะฮะ การกวนตีนของเรานั้นสามารถทำได้ง่ายมากๆโดยการเฮ้ย ขวางโลกครับผมมันเป็นการขัดขวางทางวัฒนธรรม ไม่ให้ Thane เข้าไปกันป้อมได้ฮะ นี่บ่ต้องกันบ่ต้องกันบ่ให้กันบ่ให้กัน อืม เออเจ้าสิเฮียกันมาบ่ได้บ่ได้บ่ได้ข่อยบ่ให้เจ้ามายุ่งกับหมู่ข่อยเด็ดขาด มูลาด ปาดฮอดอยู่บ่เพื่อนปาดถึงเหรอครับ ไม่ถึงครับโอเคได้ล่างแล้วก็มากลางต่อฮะอุ้ยรอเลี้ยวเอาอีกแล้ว รอเลี้ยวโอ้โหฆ่าเพื่อนได้ด้วยเขาฆ่าเพื่อนเราได้ด้วย อ่าฟอเรนฟอเรนจ๋า อืมฟอเรนตอนนี้เพื่อนนายตายสองฟอเรน เพื่อนกูก็ต้องตามกูหน่อยเพื่อนช็อตนี้ รีบตีรีเอ้ยมันมากะ เย้ยโอ้โห โพดโพโลตัดเถอะวะพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เทนได้ไหมโพดโพโพดอติลาดคีบ เออโอเคฮะ Thane เขากวนตีนเราเกินไปแล้วอ่ะท่านผู้ชมเขากวนบาทาเราเกินไปแล้วอ่ะผมขอกวนบ้างเล่นแบบกวนๆคือชึบปึ๊บ โอเคแล้วก็รอ cooldown ดาบหมดฮะ แล้วก็ถ้าชึบปึ๊บเราก็ออกฮะ <laughs> เห็นอย่างเทนจะทำไร เฮ้ยเจอเปื้อปั๊บปั๊บมาหน้ามูลาดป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 าด เฮ้ยเจอปั๊บปั๊บเจอปั๊บมา เป็นยังไงล่ะ ผมว่าฝั่งตรงข้ามมันด่า ด่าแบบ ด่าเมียพ่อผมแล้วฮะตอนนี้ อันนี้เรียกว่าการเข้าสุดครับเขาเรียกว่าเป็นการเข้าสุดโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย รีเทอริเอะครับผมไม่ตายครับเป็นตัวปกตินี่ตายไปแล้วครับโอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะ ตีให้แตกหน่อยเอออย่างงั้นอย่างงั้นอย่างงั้น โอเค พอแล้วฮะอุ้ย นิดนึง จะโอ้ยมันดูดเลือด <laughs> ใส่หน่อยเอออย่างนั้นปับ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  อืมมาตั้งแต่ตอนแรกก็จบแล้วครับเขาว่ากันว่าคนอีสานนั้นหน้าตาดีโดยเฉพาะคนอีสานที่กินข้าวเหนียวเป็นอาหารแล้วก็เป็นบุคคลที่มักกินลาบแล้วก็ตำบักฮวงมักสิหน้าตาดีเป็นพิเศษเศษเศษ ใช่ไหมฮะท่านผู้ชมฮะถ้าเป็นความจริงดีกดไลค์คลิปให้ผมหน่อยครับไม่ถึงเฉยโอ้โหรอเลี้ยวแต่ตายแล้วแหละ รอเลี้ยวแล้วจะฉุกโอ้โห ฆ่าเพื่อนได้เฉย รอเลี้ยวคนนี้เหมือนเข้ามาเฮ้ย เหมือนเขาแบบจงใจเข้ามาแลกตลอดเลยฮะ <laughs> เขามาเพื่อฆ่าหนึ่งคนตลอดเลยแล้วเขาก็ตาย เออโอเคแต่ late game เราสู้ยากนะเนี่ยเจอรอเลี้ยวเข้าไปเนี่ย นี่ก็เริ่มเอาลงยากแล้วฮะอุ้ย แม่นางกาแฟนี่ตายโอ้โหลึก น้องเทียนน้องเทียน อุ้ยเจอเฮ้ยเด็ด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  มันเข้าบ้านโอ้โห เกินไปมันเกินไป มันก็เกินไปมันก็เกินไป ตามต่อตามต่อตามติดชีวิตเปลี่ยนตามติดชีวิตเปลี่ยน ไปไหนสี่ไปใส่ครับเสียบ กันและเสียบรอบสองฮึมตายครับ <laughs> Riktor สเต็ปกวนบาทาฮะโอ้ยโอ้ยฟอเรนเอ้ย เห็นใครไม่ได้นี่ต้องพุ่งใส่นะ cooldown อ่ะเดี๋ยวนะ รอ cooldown หมดก่อน รอ cooldown หมด ดาบ พุ่มบ้างก็ดีฮัตแทบแวบแวบฮัตแทบแวบ <laughs> ฟอเรนมึงปวดหัวกูบ่ฟอเรนเออเพื่อนเราไปแล้วฮะ อยู่ในพุ่มปะเนี่ยเออ อยู่ปะวะไม่รู้ว่ะ เอาดาบน้ำไปเช็ค ดาบน้ำดาบน้ำ แวบ ไปแล้วโอเคณที่ตรงนี้มีฟลอเรนติโน บึ้มตายงัดหนึ่งอุ้ยโอ้โหอ้าวใครตายนึกว่าฟลอเรนตาย บัได้แทบปลามันปลามันตายฮะท่านผู้ชม <laughs> ปลามันตายผมนึกว่าฟลอเรนตายได้ยังไงเนี่ย โอ้โหโอเค ปึ๊บปั๊บ เทน โอ้ไม่ต้องเคลียร์แล้วผมก็ไม่ตีคุณด้วยเทนไม่ว่าเราจะเป็นพันธมิตรกันได้ไหมเทนเทนเราเป็นพันธมิตรกันได้ไหม <laughs> เราเป็นพันธมิตรกันแต่ว่าผมจะไม่เป็นพันธมิตรกับป้อมของคุณโอเคนะเทน นะ แล้วก็ผมไม่เป็นพันธมิตรกับ เออ ทีมของคุณด้วยโอ้โห flicker อย่างสวยฮะแต่ไม่ถึง ยังไงโอ้ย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 อันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดี หรือได้วะโอ้ดูเลือดแล้ว ไม่นะไวโอทีเดียว เด็กต้าเด็กต้าเกินไปเด็กต้าเด็กเด็กเออเออเด็กต้าตาย และกูก็ตายต่อแน่นอนช็อตนี้ ตีเอาให้แตกเลยแล้วกัน ลองหน่อยไหมลองเผื่อหนีได้ จริงๆการเล่นกวนแบบนี้เนี่ยผมผมไม่ได้คิดขึ้นมาเองหรอกนะฮะผมไปเจอในแข่งไว้ท่านผู้ชมเอ่อ ใครวะ ฮักหรือเจแจ็คเนี่ยแหละเล่นไว้นะฮะท่านผู้ชมในการเล่น Riktor แบบกวนตีนแบบเนี้ย <laughs> คือไปยืนแล้วก็พุ่งเสียบแล้วก็ออกพุ่งเสียบแล้วก็ออกอะ เห็นแล้วน่าหนุกดีว่ะเอามาลองทำบ้างเฮ้ยหนุกจริงหนุกจริง dark ไม่เพื่อน dark กันเถอะเพื่อน dark เถอะเพื่อนมูลาดมาทอ มาทอมาทอ มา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 อุ้ยเดี๋ยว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 พอจะมาก็ มีประเด็นมีเหลืองมีเหลืองอ่ะมีเหลืองอติไปแล้วเขาอติแล้วเออตาย กันเรเทเลยเอะ ฮึบ ยังไงดีเอาหลังก่อนแล้วกันเอาหลัง โอ้โหแล้วตายหมดเลย เว็บ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับทึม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 แวบ พึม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 แม่งโอ้โหมันสปินใส่อะ โอ้ย <laughs> เต็มที่ <laughs> อย่างกับหนังอินเดีย โอ้มันสปินใส่อุ้ยทำไมสปินนะบอกเลยว่าตามผมไม่ทันหรอกนะฮะตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะคุณกิติสถานการณ์ตอนนี้นะครับก็มีฟอเรนติโน่กำลังลำใส่เพื่อนเราอยู่ฮะแล้วก็มีป่ากำลังตี Dark Slayer อยู่ครับผมครึ่งรอดแล้วฮะตอนนี้เราก็กำลังวิ่งไปครับผมแล้วคิดว่าจะทันหรือเปล่าฮะ เหมือนว่าเขาจะเลิกตีไปแล้วนะครับผมถ้าดูไม่ผิด นะฮะอุ้ย นี่เลิกตีไปแล้วฟอเรนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วฟอเรนไปกลางแล้วฮะแต่ตรงนี้เราต้องช่วยเพื่อนก่อนอุ้ยมันเป็นการดักเงาแบบสามพันยี่สิบแปดดักเงาอย่างนั้นเหรอ มาฆ่ามันช่วยกูหน่อยเพื่อนใครก็ได้เร็วๆเร็วๆไม่ทัน <laughs> มันไปนู่นแล้วอะ ไม่ทันเฮ้ยหรือว่าปิดทันวะ ดับน้ำอุ้ย รอเหลือก็มารอเหลือเอารอเหลือก่อน หน่อยช่วยหน่อยเอาไม่ลงนะเนี่ยทำไปเล่นไปเออเฮ็ดเป็นเหรียญเฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวเฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวตายโอเค พ่อใหญ่เท่นพ่อใหญ่เท่นไปแล้ว เออเอา dark สักทีเถอะเพื่อน มาเอากิ้งกือยักษ์สักทีเถอะ มาเร็ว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  โอ้ยแล้วโอ้โหมูลาดไม่ยอมมาเร็วแทงให้เลยเนี่ยอ่ะ อ่ะ อ่ะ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 อะมูลาดอะมูลาดเย้ย เย้ยเดี๋ยวโอ้โหมึงมาจากไหนนี่ <laughs> มันมา มันมายังไงเนี่ย ตายแล้วมูลาด มูเจอเฮ้ยโอ้โหเจอมูลาดกูสเต็ปจูกไปเป็นยังได้ล่ะโอ้โห มันมายังไงเนี่ย <laughs> คือแบบ คือแบบมันโอ้โหมันมาแบบเซอร์ไพรส์มาก นะ คือแบบเหมือนเราแบบกำลัง เอ่อนึกนึกอารมณ์แบบดูหนังผีไหม นี่อารมณ์แบบว่ากำลังแบบจ้องซีนสำคัญอยู่ก็คือ Dark Slayer แล้วแบบมันฟับฟับฟับมา แล้วเราก็ตาย <laughs> มาไวจัดนะ เออแต่เขาก็ตายฮะท่านผู้ชมเจอมูลาเทพเราเข้าไปไปไปมาๆนี่เราจะแพ้อย่างนั้นเหรอครับ ดูทรงแล้วฮะดูทรงแล้วกลิ่นแบบกลิ่นปลาหมึกตุๆมาแล้วฮะตอนนี้ กลิ่นเหมือนว่าเรากำลังจะเข้าสู่ความ มีเปล่าวะ เฮ้ยนั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วพ่ายแพ้ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเริ่มเจ็บนะเริ่มเจ็บนะ อืมทำไปเล่นไปเทรน ไถแล้วด้วย ดาบน้ำ แต่กูว่าเอาคองดีกว่าเฮ้ยถอยมาเด็กต้าต้องคองต้องคอง รอบแรกมันไม่ได้รอบนี้มันต้องได้แล้วเฮ้ย มันมาแล้ว โอ้เด็กเด็กเด็กต้าก่อนเด็กต้าก่อนเด็กต้า มาเร็วมาเร็วมาเร็ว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 เออ แวบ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 วิบวับวิบวับ เฮงผมวิบวิบวิบ ช่วยได้ปะ กูเอ็กคลิเบอร์ไปแล้ว อืมอยากเข้าไปช่วยอยากอยากไปซอยยูเดมาแล้วฮะท่านผู้ชม ไม่นะ ว้า ช่วยไม่ทัน แต่เปิด เปิดประเด็นอุ้ยเทนทีเดียวอะ ทำไม่ถึง เอาอันนี้ก็ได้วะ Riktor เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ Riktor ฟอเรน อืมเจอของซับเข้าไปหน่อยเป็นยังไง เจ็บตูดเจ็บดากผมว่าผมออกเปิดตาดีกว่านะ <laughs> เพราะว่าผมรู้สึกว่าไอ้นี่มันหนีเราเก่งซะเหลือเกินนะ เออ ซินเนเทียเนี่ยท่านผู้ชม มันวิ่งหนีเราแบบจุดๆเลยฮะเราต้องเอาเปิดตามาเปิดเราแบบให้เพื่อนเราวิ่งไล่มัน นะถ้าวิ่งไล่ทันก็ฆ่าได้ มูลาดโซโล่เลยวะซุมูลาดบอกกูบ่ไหวแล้ว กูบ่ไหวแล้วจัด กูบ่ไหวแล้วกูโซโล่ดีกว่าจัดอืมโอเคฮะ จัดไป อย่าให้เสียเฮ้ยมันก็เอามังกรเหมือนกัน สิบห้านาทีแล้วด้วยอุ้ยเทนเทน มันมีบัฟมังกรน่ะ ขามันตายวะเนี่ยมีบัฟมังกรเนี่ย เฮ้ยโอ้โหใส่มูกุติมัวอ๋อใส่มูกุติขับเท้านี่แน่นี่แน่ตายหนึ่ง ซิเนตซิเนตเปิดตาแล้วเปิดตาแล้วมันดูดเลือดแล้ว มันไข่มังกรพร้อมขาเนี่ยอือหือเข้าไปดีเร็ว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 ว้าว ว้าวเจ้าโอ้โหตัวละเทีย ตัวละครั้งสองครั้งเออจบ จบปะวะ โอ้โหเราคีบไกลมากคีบลึกมาก แต่ดันดันล่างไปกับมูลาดได้อยู่ครับเพื่อนๆดันล่างครับดันล่างจบได้ครับเชื่อผมฮะผมเรียนมาต้องมาลุ้นอีกว่าเพื่อนจะจบได้ไหม <laughs> ฉันจบแล้วแล้วเธอจบได้ไหม ทำได้ไหมตื้อ กูดูทรงแล้วไม่ได้เนี่ยเลย กูดูทรงแล้วเพื่อนมันเกิดมาทีละตัวสองตัวแล้วนะเพื่อนเฮ้ยเราก็เกิดเหมือนกันไป Let's go Let's go Let's go ดูดิด Let's go ดูดิด report ป่าให้ด้วยนะเอ้าเพื่อ ทำไมอะป่าเอ้า <laughs> พูดปุ๊บมันตายปั๊บเอ้าโอ้โหคนแหลม คนแหลมครับผมอ่าเคยเห็นบ่คนแหลมเป็นสิละ ตีเตเตนี่เลือดเลือดหน่อยๆย่านยังกลัวอะไรล่ะครับกลัวที่ไหน กลัวมองใด จัดไป สามทางบอสามทางบอ เทนกันสุดชีวิตฮะเทนกันสุดชีวิตใส่ที่แม่มันไถกูแล้วมันไถเราแล้วครับฟอร์เรนครับเฮ้ย เฮ้ยกูตีบ้านอยู่ไม่ได้ตีตีใครเลยตอนนี้ตีบ้าน รอเรียวครับรอเรียวเออ อ่าสดชื่นเหมือนกินโคก อ่า กวนตีนไปอีกซอสก้อนสิจบเกม <laughs> โอเคครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ากำลังจะกลับขึ้นมาสู่สี่สิบดาวแล้วฮะ จากตกมาจากห้าสิบจากห้าสิบมาเหลือแบบยี่สิบเก้าดาว <laughs> อุ้ยซาตาได้เหรียญทอง ว้าว ดูสกอร์ฝั่งเราสิฮะท่านผู้ชม โอ้โห ไม่มีใครแบบต่ำกว่าสิบสักคน อืมแสดงว่าเล่นดีประสานงานกันดีมากๆ <laughs> โอเค แต่ก็แอบเสียวอยู่นะเอาลอเลี้ยวไม่ลง late game เนี่ยแอบเสียวมากๆเลย โอเค เจอกันใหม่ครับผมคลิปสนุกๆแบบนี้นะฮะถ้าใครชอบก็กด sub กดไลค์ให้ด้วยนะครับ See you again next time ปุจุปะหาประเฮปิ้ว